ค่ะทุกคนวันนี้ฝ้ายก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนล้อหน้าร้อนกันนะคะ วันนี้อากาศเป็นใจค่ะ มีแดดแล้วก็อากาศประมาณ 5 องศานะคะ ค่ะอย่างที่เห็นนะคะ เราจะขาดเขาไปเลยไม่ได้ ช่างตัวน้อยนะคะพี่โน่ รอวันนี้มาตั้งนานนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ ต้องได้ช่วยป๊าป๊าเปลี่ยนล้อนะคะ เขาชอบรถมาก ชอบซ่อมรถมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนก่อนแล้วไม่บอกเขานี่ ต้องมีเรื่องแน่เลยค่ะ ต้องร้องมีน้ำตาแน่ค่ะ เริ่มต้นด้วยอเล็กก็เอาล้อทั้ง4ล้อออกมานะคะ ล้อหน้าร้อนนะคะ ออกมาเรียงกัน แล้วก็ดูว่าอันไหนเป็นข้างหน้า อันไหนเป็นข้างหลังนะคะ ถ้าเกิดอันไหนที่ล้อสภาพดีมีดอกยางเยอะ อันนั้นก็จะเอาไว้ข้างหลังนะคะ เพื่อจะได้เกาะถนนได้ดีนะคะ เขาว่าอย่างนั้น
สวัสดีครับ
อืม
อันนี้จะเปลี่ยนเป็นล้อหน้าร้อน
อืม
เปลี่ยนทุกตอนเดือน April เดือนเมษานะครับ
อืม มันแตกต่างกันจั่งใดหน้าร้อนกับหน้าหนาว
หน้าร้อนกับหน้าหนาวก็ ยางมันก็สิ
อันนี้หน้าร้อน นี่
ล้อหน้าหนาวเป็นไงครับ มีตะปูครับ มีตะปูนะครับ นี่หินนะครับ นี่ตะปูครับ
อืม
นี่หินครับ
<laughs> เขาก็รู้อยู่ดอกมั้ง
พี่ดาวไปไหม
นี่อิโน่ครับ
เฮ้
ค่ะสำหรับทางประเทศสวีเดนนะคะ ก็มีกฎหมายกำหนดให้ว่า ล้อหน้าร้อน ต้องมี ดอกยางหนาอย่างน้อย 1.6 มิลลิเมตรนะคะ ส่วน ล้อหน้าหนาวนะคะ ที่มีตะปูนะคะ ต้องให้มีอย่างน้อย 3 มิลลิเมตรนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะในการขับขี่ และก็เกาะถนนนะคะ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของ ประเทศนี้ ฝ้ายคิดว่าทางยุโรปน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ พวกฝ้ายอยู่ทางภาคเหนือของสวีเดนจะมีหิมะเยอะหน่อย ถ้าอยู่ทางสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดนภาคใต้อย่างนี้นะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนล้อรถแบบนี้นะคะ
อะไรพี่โน่ โอ้โห รู้ได้ไงเนี่ย
นี่ด้วย
โอ้ มันต้องเอาใช้อย่างอันนี้ใช่ไหม
ต้องเซอันนี้
อ๋อ
ต้องดูดอันนี้กันนี้
อ๋อ ปื๊ดทำไมมันเก่งแค่นี้แหมแล้วก็อันใช้อันนี้ด้วยเหรอทีนี้ อ๋อ อันนี้เอามาทำอะไร เขาเอามาทำอะไรนี่
หนักแล้วต้องอันนี้
อ๋อ โอ้ย เขาเอามาทำยังไงอันนี้น่ะ
ต้องเยอะ
เอาให้แม่ช่วยไหม
แม่
อ๋อ มันต้องเอายกรถขึ้นใช่ไหม
เอาอยู่ขึ้น
อันนี้สามีกับพี่โน่ก็กำลังงงๆกันอยู่นะคะ ว่าตกลงแล้วอันไหนจะเอาไว้ข้างหน้าอันไหนจะเอาไว้ข้างหลังดี เพราะว่าครั้งที่แล้ว ปีที่แล้วนะคะ ไม่ได้เขียนไว้นะคะว่าอันไหนเคยอยู่ข้างหลังอันไหนอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ ต้องดูทุกล้อนะคะ ว่าอันไหนหนา ถ้าหนาก็อาจจะเอาไว้ข้างหลังอย่างนี้นะคะ พี่โน่ก็รอค่ะ รอเมื่อไหร่ฉันจะได้หมุนน็อต เมื่อไหร่จะได้ยก รถขึ้นสักทีนะคะ <laughs> ดูหน้าตาว่างเปล่ามากเลยค่ะสามี กำลังพยายามอธิบายว่าอันนี้มันหนาอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้ คือแล้วแต่เธอจะเริ่มได้หรือยังอะไรอย่างนี้
นี่นะคะ ลูกชายรู้หมดทุกอย่าง มึงดู เอาไหนทำยังไง ถ้าไม่ให้มาช่วยนี่ คือจิซักวะ
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะ ทุกคนมันชลมุนวุ่นวายกันไปหมด พี่โน่ก็อยากจะทำ แล้วก็ป๊าป๊าก็อยากจะเสร็จนะคะ ฝ้ายก็เลยจะทำเป็นคลิปแบบเร็วๆให้ดูเลยนะคะ ล้อแรกเราก็ต้อง หมุนน็อต คลายน็อตออกก่อน แล้วก็ใช้แฉลงนะคะ ยกล้อขึ้น เพื่อที่จะให้ล้อเหนือพื้นนะคะ ที่หมุนได้ แล้วก็หมุนเอาน็อตออกนะคะ
เฮ็ดเป็นปานนั่นติเนาะ เธอทำเป็นไหมเนี่ย
Ja,เอามือเอาจะทำเป็น
เบิร์ดน็อตจะหลุดแล้วนั่นน่ะน็อตจะหลุดแล้ว บื้อไหนเอาน็อตให้แม่ดู เบ้
รถของรถ
ยคือเก่งแถววะ
อีกไหม
เอาอีกเอาออกทุกตัวเลยลูกเราจะเปลี่ยนล้อออกทุกตัวเลย เออ
เขาก็จะเอาล้อออก
ป้าดมันคือเก่งแท้นี่ป้าป้าสำบายแล้วป้าป้าไม่ได้เฮ็ดแล้ว
เพราะมันเหนื่อย มันทำไม่เหนื่อย
อืม อืม
น้อย
ได้ไหมได้ไหม
มัน
เอาตู้เรียกนั้นนะจำไว้เย้ยเก่งจังเลย ไว้ด้วยกันนะเดี๋ยวหายเออ อีก
ฮะ
อืม
ใช่ผิดทางไหม
ไม่ผิดไม่ผิดอ่ะหมุนทางป๊าป๊า
วะ ฮะ
เออถูกแล้ว ได้แล้ว เก่งมาก เอาพี่โนออก พี่โนเอาน็อตให้ป๊าป๊าเร็ว หยิบน็อตให้ป๊าป๊าครับ น็อตอยู่ข้างหลังป๊าป๊า
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจาระบีนะคะ เป็นไว้หล่อลื่นแล้วก็กันสนิมด้วยนะคะ เอาใส่นิดเดียวตรงปลายของน็อตนะคะ แล้วก็หมุนเอาใส่ทุกน็อตเลยนะคะ เราก็จะได้หมุนเข้าง่าย และตอนเวลาถอดออกหน้าหนาวต่อไปนะคะ มันก็จะได้หมุนออกง่ายๆนะคะ
ไม่ถนัด
ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง
ไม่ถนัด
สามีบอ
ก็ได้
มือไม่ถนัด
กว่า
นะคะ ใช้ถุงมือไม่ถนัดนะคะ
ไม่ดำ
ยอมมือดำถอดถุงมือออก
จะทำไหม
แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมเพื่ออะไรก็ไม่รู้ พี่โน่มาแล้วค่ะทุกคน ดู ทำอย่างกับเป็นเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะ ป๊าป๊าบอกว่าระวังมันปวดหลังนะ ต้องยืนขึ้น แล้วดูนางก็ยืนขึ้น ทำท่าเดียวกันกับป๊าป๊าแป๊บเลย ใจรักมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดไม่ให้ทำนี่ต้องดราม่า ร้องไห้3วันแน่เลย พอฝ้ายถ่ายคลิปไว้แบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกให้ฝ้ายเปิดให้ดูนะคะ ว่าพี่โน่ทำอันนั้นได้นะ ทำอันนี้ได้นะ เป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ที่ฝ้ายมาทำ YouTube ว่า เราจะถ่ายเก็บไว้ให้ลูกดูเฉยๆ แล้วไม่คิดอะไรมากนี้นะคะ ว่าจะมียอดวิวเท่าไหร่ หรือว่ามีคนติดตาม จะไม่คิดเรื่องรายได้อะไรมากมายค่ะ จะเก็บไว้เป็นบันทึกไว้ให้เขาดูตอนโตว่าเขาเคยทำอันนี้ตอนเวลานี้อย่างนี้ค่ะ ตอนเขาอายุเท่านั้นเท่านี้ คือมันคือความสุขอย่างหนึ่งนะคะ แต่ด้วยความโชคดีนะคะ ก็มีคนติดตาม แล้วก็มีคนเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านเกณฑ์ของ YouTube แล้ว แล้วก็เริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วบ้างนะคะ อาจจะไม่มากนะคะ แต่ก็ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับ ช่องบ้าน 2A ของเรานะคะ ฝ้ายก็ จะพยายามลงคลิปเยอะๆมาให้ดูนะคะ อย่างน้อยๆก็อาทิตย์ละ1คลิปโดยประมาณนะคะทุกคน
ชกเร็วๆ ตับตับตับเลย อีก เก่งมาก โอ้ย เกือบมาถือหัวพอ สุยไปตัวหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ สองพ่อลูกก็ได้เดินทางมาถึงล้อที่ 3 แล้วนะคะ กำลังจะเอาล้อที่ 3 เข้าเลย พี่โน่ก็ยังแรงเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ยอมไปเล่น คือฉันต้องทำด้วยทุกล้อ คือดูสิคะ ไม่ยอมปล่อยมือป๊าเลย แล้วก็อันนี้ก็ล้อสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ อันที่จริงนะคะ เราก็สามารถที่จะไปให้ที่ร้านซ่อมรถเขาเปลี่ยนล้อให้ก็ได้นะคะ โดยการจองเวลาไป แล้วก็เอารถไปไว้ที่นั่นนะคะ พอเสร็จแล้วเขาก็จะโทรเรียกเราให้ไปรับรถนะคะ เวลาไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงนะคะ เพราะที่ร้านเขาทำเร็วมาก เขามีเครื่องมือหมุนถอดหมุนถอด 4 ล้อนี่แป๊บเดียวเลยค่ะ แล้วก็เขาจะมีบริการล้างล้อให้ด้วยนะคะ แล้วก็เก็บล้อไว้ที่ร้านด้วยนะคะ ราคาก็เริ่มต้นที่ 700 โครนนะคะ ก็จะประมาณเกือบ 2,000 บาทบ้านเรานะคะ แต่ก่อนนี้ตอนฝ้ายยังไม่ได้ซื้อบ้านนะคะ เราก็ไปให้ที่ร้านเขาทำให้นะคะ เสียประมาณ 750 โครนนะคะ สวีเดนนะคะ แล้วก็เขาเก็บล้อไว้ให้ด้วย ตอนนั้นอยู่ที่แฟลตนะคะ มันไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บล้อรถ แล้วอีกอย่างเราไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีเครื่องมืออะไรเลยค่ะ เพื่อความสะดวกสบายก็เลยไปให้ที่ร้านเขาซ่อมเขาทำให้นะคะ อันนี้ก็คือล้อสุดท้ายแล้วนะคะ จะเอาเข้าแล้ว ป๊าป๊าเรียกมาถ่ายบอกว่า มามามานี่จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว พี่โน่ก็เริ่มจะเก็บล้อเข้าในโรงรถแล้วนะคะ อันล้อนี้หนักมากเลยนะคะ แม่จะช่วยเขาก็ไม่ยอมนะคะ อยากจะทำเอง ทุลักทุเลมากเลยค่ะ กว่าจะเสร็จค่ะ ทุกคนนี่ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสำหรับบ้านเรานะคะ บางคนที่ไม่ได้อยู่ต่างประเทศหรือยุโรปเมืองหนาวนะคะ ก็จะไม่รู้นะคะว่ามันต้องเปลี่ยนล้อหน้าหนาวด้วยเหรอ นึกว่ามีล้อเดียวแล้วก็ใช้ได้ทั้งปีเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะ มันมีกฎหมายของเขา เรามาอยู่บ้านเขานะคะ เราก็ต้องทำตามกฎหมาย เราต้องเรียนรู้กว่าจะได้ใบขับขี่ที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ทั้งราคาแพงแล้วก็มีกฎมีข้อบังคับเยอะมากมายเลยค่ะทุกคน ถ้าฝ้ายมีเวลาจะมาทำคลิปเล่าเรื่องทำใบขับขี่ที่นี่นะคะ เพราะว่ามีประสบการณ์โชคโชนมากเลยค่ะทั้งสองคนเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เวลาผ่านไปประมาณเกือบ3ชั่วโมงได้นะคะ คุณไอล่าก็นอนหลับสบายเลยค่ะอาบแดด น้องยังมีไข้อยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ก็พาออกมาเอาบรรยากาศนิดหน่อยนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ พอเราเปลี่ยนล้อเรียบร้อยแล้วก็เราจะต้องขับรถไปเช็คนะคะ ว่าล้อเข้าที่ดีไหมนะคะ แล้วก็เอาไปเติมลมยางด้วยนะคะ เช็คดูว่ามันมากมันน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็พอเราขับกลับมาแล้วนะคะ ก็จะต้องมาหมุนล้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ค่ะฝ้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมคลิปของเราทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็หากมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน